วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะที่ หลวงพ่อจะได้ สนทนากับสามเณร นะ ในขณะที่สามเณรยังครองผ้าเหลือง ก็เลยอยากจะเล่าเรื่องดีๆให้ฟังนะ จำไว้ก็ดีนะ เพราะอาจจะออกข้อสอบได้ มีเด็กคนหนึ่งนะ เป็นผู้ชายอายุห้าขวบ ชื่อปูน นะ โรงเรียนของปูนเนี่ยนะ เขามี การเชิดชูเด็ก ที่ทำความดี เด็กที่ทำความดีเนี่ยเขาจะติดดาว บนกระดาน ทำดีห้าครั้งก็ติดดาวห้าดวง นะบนกระดาน หน้าชั้นเรียน ทำดีสิบครั้งก็ ติดดาวสิบดวง ในกระดาน วันหนึ่งแม่เนี่ยแม่ของปูเนี่ย มาดูที่กระดานก็ เห็นแล้วไม่สบายใจ เพราะว่า ดาวของปูนเนี่ยมีแค่สองดวง นะ ขณะที่เพื่อนคนอื่นเนี่ยมีดาวต้องห้าดวง แม่ของปูนก็ สงสัยว่า ทำไม ปูนได้ดาวน้อย หรือว่าปูนชอบแกล้งเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย จึงไปถามครู พอครู ได้ฟังคำถามของแม่ปูน ก็หัวเราะ ยิ้ม แล้วก็บอกว่าที่จริงเนี่ย ปูนเนี่ยได้ดาวมากกว่านี้หลายดวงเลย นะ แต่ว่าปูนเนี่ยเวลาเห็นเพื่อนคนอื่นเนี่ยเขาได้ดาวน้อย และเพื่อนคนนั้นก็เสียใจที่ได้ดาวน้อย ปูนก็เลย ดึงดาวของตัวเนี่ยไปติดให้เพื่อน พูดง่ายคือแบ่งดาวให้เพื่อน เพื่อนจะได้ดาวเยอะๆนะ ปูนนี่ไม่มีความเสียดายเลยนะดาว ของตัวเนี่ย และมีความสุขนะที่ได้แบ่งปันดาวให้เพื่อน นะ แสดงว่าอะไรแสดงว่าปูนี่เป็นคนมีน้ำใจนะ เพราะว่า ใครๆก็อยากได้ดาวเยอะ นะ แต่ปูเนี่ย ไม่เสียดายนะ แบ่งดาวให้เพื่อนก็ได้ มีความสุข มีเด็กชายคนหนึ่งนะ อายุมากกว่าปูน สองขวบ แปลว่าอายุเท่าไหร่ เจ็ดขวบ ชื่อแม็ก วันหนึ่งแม็กเนี่ยวิ่งก็คือกระหอบมาหาแม่ที่บ้านตอนนั้นก็เลิกเรียนแล้ว บอกแม่ ขอเงินสิบบาท พวกเราเคยทำแบบนี้ไหม ขอเงินแม่สิบบาท นะ แม่บอก เอ้า แม่เพิ่งให้ หนูไปเมื่อเช้า นะ ทำไม แม็กมาขอ จากแม่อีก แม่ก็บอกว่า จะไปให้เพื่อนครับชื่อเก๋ เขาทำเงินหายสิบบาท แม่ก็เลยถามแม็กว่า หนูทำเงินเขาหายเหรอ หรือว่าหนูเอาเงินเขาไปหรือเปล่า แม็กก็บอกเปล่าครับ อ้าว ถ้าเก๋ก็ทำเงินหายเองเขาก็ต้องรับผิดชอบสิ ถ้าเขาทำเงินหายแล้วหนู เอาเงินไปให้เขาเนี่ยต่อไปพอเขาทำเงินหายอีก หนูนี่ต้องมาขอแม่อีกเหรอ แม็กก็บอกว่า ขอเงินแม่นะ แม่ก็ยืนกรานขอเงินแม่ แม่ก็ทีแรกก็ไม่ให้นะ แม่ก็เลยบอกว่าถ้าแม่ไม่ให้เนี่ย เก๋เนี่ย เขาคงจะถูกพ่อตี พ่อเขาเนี่ยดุมากเลย ถ้าเก๋ทำเงินหาย พ่อก็จะโกรธแล้วก็จะตีเก๋ คราวนี้แม็กเนี่ยก็ พอแม่ไม่ให้เงินนะแม็กบอกว่าไงแม็กบอกว่า พรุ่งนี้แม่ไม่ต้องให้เงินผมก็ได้ครับ เงินค่าขนมผมไม่เอาแล้วครับ ขอเป็นเงินสิบบาทวันนี้ก็แล้วกันจะเอาไปให้เก๋เขาจะได้ไม่ถูกพ่อตี โอ้นี่แม็กนี่ยอมนะยอมอดค่าขนมนะ เพื่อช่วยเพื่อน เพราะรู้ว่าเพื่อนเนี่ยจะต้องถูกทำโทษแน่นอน สุดท้ายแม่ก็ยอมนะแม่ก็ซาบซึ้งน้ำใจของลูกชายว่าโอ้ เขาเสียสละนะ เป็นห่วงเพื่อนอยากช่วยเพื่อน นะ และพร้อมที่จะเอาเงินค่าขนมของตัวเนี่ย ไปให้เพื่อน นะยอมอด กินขนม นะพรุ่งนี้เนี่ย แม่นี่ก็ซาบซึ้งน้ำใจ ก็เลยให้เงินแม็กไป นะ ให้เงินไปนี่ ให้ไปเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้วันต่อมา แม่ก็ให้เงินค่าขนมแม็กอีก เพราะว่า แม็กเป็นคนดี นะคนดีเนี่ยคือคนที่มีน้ำใจ นะ ปูนเนี่ยนะ เขาไม่มีเงินให้เขาก็แบ่งดาวให้เพื่อน แม็กนี่ไม่มีเงินนะก็ไปยืมไปขอเงินแม่มาให้เก๋ นะ อันนี้เป็นคนที่มีความเสียสละ มีเด็กคนหนึ่งนะ อายุมากกว่าแม็กสองขวบ อายุเท่าไหร่ ฮะ เก้าขวบ นะ อันนี้เป็นฝรั่งนะ ชื่อไรอัน อ่าชื่อเหมือนใครวะ ไรอัน วันหนึ่งเนี่ยไรอันกำลังกินข้าวอยู่เตรียมไปโรงเรียน บอกว่า ดูโทรทัศน์ไปด้วย แต่ไม่ได้ดูการ์ตูนนะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ มันเป็นข่าว ข่าวว่ามีโรงเรียนหนึ่ง มีเด็กหญิงอายุหกขวบ ไม่ได้กินข้าวกลางวัน ในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีอาหารกลางวันให้เด็กกิน ทำไมเด็กคนนี้ไม่ได้กินอาหารกลางวัน เพราะพ่อแม่ไม่มีเงินจ่าย อาหารมันไม่ได้ฟรีนะ พ่อแม่นี่ต้องจ่ายค่าอาหารกลางวัน แล้วพ่อแม่ของของเด็กคนนี้ยากจน ค้างชำระค่าอาหาร โรงเรียนก็เลยให้อาหารกลางวัน แก่เด็กคนนี้ไม่ได้ ไรอันนี่ก็ เป็นคนมีน้ำใจนะ ดูข่าวนี้ก็ เกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วเพื่อนของเราในโรงเรียนของเราเนี่ย มีปัญหาแบบเด็กคนนี้บ้างไหม ก็คือว่า ไม่มีอาหารกลางวันกิน เพราะพ่อแม่ไม่มีเงินจ่าย ก็เลยถามแม่ปรึกษาแม่ แม่ก็ดีนะ ไม่ได้มองว่านี่เป็นเรื่องเล็กน้อย นะ แม่บางคนก็เอ้ยอย่าไปสนใจเขาเลย เป็นเรื่องคนอื่นเขา แต่แม่เนี่ย ของไรอันนี่ พอลูกถามลูกเป็นห่วงก็เลย เอาเป็นธุระ ไปถามผู้บริหารโรงเรียนของ ไรอันว่า มีเด็กคนไหน ที่ไม่มีอาหารกลางวันกินไหม เพราะพ่อแม่ไม่จ่ายเงิน ปรากฏว่ามีหลายคนนะ และคนหนึ่งเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้น ของไรอัน ไม่มีอาหารกลางวันกิน เพราะติดค่าอาหารเจ็ดสิบสี่เหรียญ เจ็ดสิบสี่เหรียญนี่ก็คิดเป็นเงินไทยก็ สองพัน กว่าบาท โอ้ สำหรับหลายคนนี่ สองพัน กว่าบาทนี่มันเล็กน้อยมากนะ เราไปเที่ยวทีนึงบางทีก็ สามสี่ พันแล้ว แต่ว่าเพื่อนของไรอันเนี่ย คนเนี้ย ไม่ได้กินอาหารกลางวัน ถ้าไม่ได้กินอาหารกลางวันเป็นไงหิวไหม นะ หิวหรือเปล่านักสามเณรหิวนะ พวกเราเคยไหม เคย เลิกงดกินอาหารกลางวันไหม เคยตอนเป็นเณรใช่ไหม ตอนเป็นเณรเรากินเพล ตอนเพลเรากินนะแต่ถ้าเราไม่ได้กินเพลนี่เป็นยังไง หิว อันนี้ไรอันเนี่ยพอรู้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย ไม่มีอาหารกลางวันกินเพราะว่าติดเงินโรงเรียนเจ็ดสิบห้าเหรียญเจ็ดสิบสี่เหรียญ จะทำยังไงรู้ไหม ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง เก็บตังค์ถูกต้องแล้ว ไรอันเนี่ยเก็บเงินเลย เก็บเงินค่าขนม เดิมทีเนี่ยจะต้องการจะไปซื้อฟุตบอล ซื้อรองเท้า เล่นกีฬา นะเด็กเนี่ยเด็กฝรั่งนี่เขาอยากจะได้อะไรเขาเก็บเงินนะไม่ใช่ไปขอเงินแม่ เพราะว่าฝรั่งนี่พ่อแม่ไม่ได้เป็น เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่นะนะ ไม่เหมือนบ้านเราพ่อเรานี่ พ่อแม่เป็น เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่นะอยากได้อะไรก็ไปขอเงินแม่แต่ฝรั่งนี่ ต้องเก็บเงินเองนะ ตอนนี้เนี่ย แทนที่จะเก็บเงินเพื่อไปซื้อ ฟุตบอลไปซื้อรองเท้าเก็บเงิน เพื่อ เอาไปจ่ายเป็นค่าอาหารให้กับเพื่อน นะ ก็ใช้เวลาอยู่นานนะกว่าจะได้เงินครบเจ็ดสิบสี่เหรียญ แล้วพอได้ครบนะ ก็ไปกับแม่นะ ไปหาผู้บริหารโรงเรียนบอกว่าเนี่ย ตอนนี้เพื่อนของผมนี่มีเงินค่าอาหารกลางวันแล้วนะครับอันนี้เงินเจ็ดสิบสี่เหรียญ นะ ขอให้เขาได้กินอาหารกลางวันนะครับ โอ้ หลายอันนี่ยอมนะยอม ที่จะ ไม่มีรองเท้า สวยๆ เพียงเพื่อให้เพื่อนนี่ได้กินอาหารกลางวัน แม่นี่ประทับใจมากเลย ครูก็ประทับใจนะ ก็เลยเขียนเรื่องนี้ลงโซเชียลมีเดีย คงจะเป็น Facebook กันนะ ปรากฏว่า มีคนอ่านแล้วก็ ประทับใจไลอันมากแล้วก็ตื่นตกใจด้วยว่า โอ้โห มีเด็กจำนวนมากเลยเหรอที่ไม่มีอาหารกลางวันกิน เพียงเพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเงินจ่าย เขาก็เลยระดมเงินกันนะ บริจาคเงินกันมากมาย นะ เป็นหลายพันหลายหมื่นเหรียญเลยนะ เพื่อมาช่วยเด็ก ที่ ไม่มีอาหารกลางวันกิน ก็กลายเป็นว่าไม่ใช่เด็กคนเดียวนะ ที่ได้กินอาหารกลางวัน แต่มีเด็กอีกมากมาย ที่ได้กินอาหารกลางวัน เพราะอะไรนะจุดเริ่มต้นมาจากไหนจุดเริ่มต้นมาจากไลอัน ไลอันแค่ นะแม้จะเป็นเด็กเล็กตัวเล็กๆนะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำนี่มันก่อให้เกิด ผลสะเทือน นะ ไปอย่างมากเลย ก็ทำให้เด็กจำนวนไม่น้อยนี่หลายร้อยหลายพันได้กินอาหารกลางวัน นะพวกเรานี่ก็โชคดีนะ มีอาหารกลางวันกิน ไม่ว่าที่บ้านหรือที่โรงเรียน และต่อไปนี่ เราก็ลองสังเกตดูบ้างนะว่าเพื่อนของเรานี่มีคนไหนที่เขาไม่มี อาหารกลางวันกินบ้างบางคนเนี่ยกินแต่น้ำนะ เพราะว่ายากจน ถึงเวลากลางวันนี่เขาก็หลบ หลบไปกินน้ำ นะเพื่อจะได้หายหิว แล้วเราลองสังเกตดูถ้ามีเพื่อนแบบนี้เราก็ลองช่วยก็ดูนะ เพราะนี่แหละเป็นเครื่องหมายของคนดีคือมีน้ำใจ เอาแล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ได้พรที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ